ทวนบทเรียนต้องทวนบทเรียนเงื่อนที่จะผูกได้แก่เงื่อน พิราช เดี๋ยวว่าผมจะดู ผิด ถูก
โอ้ยลูกตะแหวงเก่งวะ
ผิด เดี๋ยวดูนะว่าผิดตรงไหน ไอ้ลุงเนี่ยมึงทำเสียชื่อจริงๆ แล้วนี่มึงจะสอนลูกสอนหลานได้ยังไง
ไอ้ดำจอมโหด
ผิดนะครับมีที่ถูกก็คือพิรอดพิรอดคืออันนั้นสูงของเราคือขวาทับซ้ายม้วนแล้วก็ซ้ายทับขวาม้วนหรือเอาซ้ายก่อนก็ได้ถูกนะฮะมันมีช่องเดียวปรบมือ อันนี้เอาจริงแล้ว เมื่อที่จะบุกต่อไปได้แก่เงื่อน ตะกรุดติด งงน้ำผึ้งงงเลยนะ โอ้โห เอาสวมเลยสวมเลยแบบไหน ครับ โอ้โหไอ้ลุง ตะกรุดเม็ด โอ้ อันนี้ถ้าเงื่อนนี้ผูกเนี่ย นี่ผูกตายรัดคอตายเลยนะเนี่ย ผิด ถูก ถูก โอ้ไอ้ลุง มึงทำเสียชื่ออีกแล้ว อ่ะปรบมือครับมา ออกจากบ้านได้แค่นี้นะอาจารย์มงคลนะฮะ อาจารย์ยิ้ม